เปิดข้อมูลที่แท้จริงนักวอลเลย์ไทยชู3นิ้วไม่เกี่ยวเรื่องการเมือง จากกรณีหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลโพสต์ภาพนักวอลเลย์ไทยชู3นิ้วลั่นทำเพื่อใครเพื่อชาติ หรือเพื่อเอาใจใครตามที่ได้มีการรายงานข่าวไปก่อนหน้านี้แล้ว โดยทีมข่าวได้หาข้อมูลจากเพจ Z Thailand Sport Nation กกท.ได้เคยให้ข้อมูลไว้เมื่อปี 2020 เกี่ยวกับสัญลักษณ์มือต่างๆระบุ ไขข้องใจ รหัสลับวอลเลย์บอล บอลโค้ง ทำมือคล้ายๆตัว CC บอลโค้ง คำที่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้ยินติดหูกันมากที่สุด เพราะมันคือโครงสร้างหลักของการเล่นวอลเลย์ และยังเป็นการเล่นเกมรุกยอดฮิต วิธีการตีก็คือผู้เล่นตำแหน่งบอลหลักจะไปรออยู่ที่หัวเสา เพื่อกระโดดขึ้นมาตีบอลที่ถูกจ่ายมาจากเซนเตอร์ บอลทับ 2 นิ้วไขว้กัน บอลทับ ผู้เล่นตำแหน่งตัวเซตจะจ่ายให้บอลพุ่งทะแยงขึ้นเหนือตาข่ายเพื่อให้ผู้เล่นตำแหน่งสั้นตี แต่ว่าจะแค่ทำท่าตีหลอกเพื่อดึงผู้เล่นตัวบล็อกให้ขึ้นตาม จากนั้นบอลจะผ่านไป แล้วมีผู้เล่นตัวตีวิ่งขึ้นมาตีบอลในจังหวะสอง ลักษณะนี้เห็นบ่อยมากๆในทีมชาติ ที่ปลื้มจิตจะหลอกแล้ววิลาวันเป็นคนตี บอลบีหน้ากางมือ2นิ้ว บีหน้า ตำแหน่งที่ตีจากหัวเสาเน้นการเล่นเกมบุก บีหน้า ลักษณะการให้บอลของตัวเซตจะยกขึ้นบริเวณกลางตาข่าย หรือห่างจากนั้นเล็กน้อย และผู้เล่นตัวตีจะเข้ามาตีบอลการเล่นแบบนี้จำเป็นต้องมีผู้เล่นบอลสั้นดึงตัวบล็อกให้ขยับตามออกไปด้วย เพื่อให้การรุกของตัวตีได้ดวลกับบล็อกเดี่ยวๆหรือบางทีก็ไม่มีบล็อกเลย บอลบีหลัง กางมือออกทั้ง5นิ้วเลย บีหลัง ลักษณะคล้ายๆเหมือนกับบีหน้าแต่ตัวเซตจะจ่ายบอลไปด้านหลังของตัวเอง บอลวายใช้3นิ้วโป้งชี้กลาง วายการตีบอลลักษณะนี้จะใกล้เคียงกับการเข้าทำแบบโค้งหน้า แต่ว่าตัวเซตจะเร่งสปีดการจ่ายบอลเพิ่มขึ้น วิถีบอลจะต่ำลงกว่าเดิมและ ผู้เล่นที่เข้ามาตีต้องวิ่งมาให้เร็วกว่าเดิม จังหวะนี้จะทำให้บล็อกไล่จับลำบากขึ้นกว่าเดิม การเล่นแบบนี้จะเห็นได้ในทีมชาติ อย่างปลื้มจิตถิ่นขาวการเล่นแบบนี้ต้องคิดไวทำไว บอล3เมตร ชู3นิ้วชี้กลางนาง 3 เมตร การบุกรูปแบบนี้จะอาศัยการโจมตีจากผู้เล่นแดนหลัง ด้วยการกระโดดขึ้นตีบอลจากเส้น3เมตร และจะมีการแยกย่อยการเรียกออกไปอีกตาม แต่ตัวตีจะอยู่จุดไหน บางทีก็มี3เมตรหนึ่งหรือที่เคยได้ยินว่า3เมตร5ที่จะเห็นได้จากลูกเก่งของออนอุมาสิทธิรักษ์ สัญลักษณ์มือที่ได้รวบรวมมานำเสนอเป็นเพียงบางส่วนที่ทางเราได้เห็นกันทั่วไปจากนักวอลเลย์บอลที่ ล่นกันทั่วไปในการแข่งขันเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกัน